เตือนนักเตือนหนาว่ากว่าจะได้เป็นนักบิน F เนี่ยมัน มีสิ่งยั่วยุอะไรมากมายเหลือเกิน ต้องพยายามอดทน พยายามหลีกเลี่ยง ให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ไกลตัวที่สุด เพราะว่าขืนไปแลกกับมันเนี่ยมัน ก็เปลืองตัวเปล่าๆ นี่ขนาดพ้นมาจนได้เป็นนักบินแล้วนะมันก็ยังไม่วายดูสิ
แต่เวว่าทิศเด็กยังโชคดีนะคะ ธงรบประสิทธยา เนี่ยเห็นประภัยว่าตั้ง2 อาทิตย์แล้วนะยังต้องคอยพลิกตัวให้อยู่เลย ไม่รู้ว่าจะหลับยาหรือเปล่า
มันเป็นเพราะผมจริงๆอะ ผมไม่น่าไปช่วยเด็กขายพวงมาลัยนั่นเลย มัน ไม่ใช่ญาติโยมอะไรของผมซะหน่อยเนี่ย แล้วผมก็คงไม่ถูกตีหัวมาแบบนี้ด้วย และที่สำคัญนะ ไอ้ธงอะ
แต่เวว่าทิศกับธงอ่ะ ทำถูกแล้วนะ เห็นเด็กถูกรังแกต่อหน้าต่อตา จะไม่เข้าไปช่วยได้ยังไงคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ เวว่าถ้าวันนั้นน่ะ ทิศไม่เข้าไปช่วยเด็กคนนั้นน่ะ วันนี้ ทิศก็คงจะไม่รู้สึกดีไปกว่าตอนนี้หรอก อาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตก็ได้นะ ที่ปล่อยให้เด็กคนนึง ถูกรังแกต่อหน้าต่อตาอย่างที่ไม่มีทางสู้
กลับไปคราวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้องไปเจออะไรบ้าง
อ้าวคุณจะเจออะไรคุณก็เลือกไม่ได้ก็คุณเป็นคนเลือกเองนะว่าคุณจะเป็นนักบินน่ะ
ก็ใช่
ใช่ไหม
ถูกต้องหมดทุกอย่างเลยแต่ว่ามันเหมือนกับว่าแบบว่า สมมติว่าเคยดูหนังใช่ไหมพระเอกเขาออดอ้อนนางเอกใช่ไหมพระเอกก็แบบเห็นใจแล้วก็มาปลอบใจพระเอก
ไม่ใช่เวนั่นไม่ใช่เวเลย
ก็ใช่ไงมันไม่ใช่เวผมถึงได้เลือกเวไม่เลือกคนอื่นเลยเพราะเวเนี่ยน่ารักที่สุดอะ เฮ้ยนี่ลูกใครวะรถชนตายแล้วเอ้ย เอาลูกผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วโอ้ยขับรถไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วเอาอะไรลูกเอาอะไรผมไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ค่ะไม่ต้องร้องไห้มา
เป็นไรไหมคะ เป็นไรปะลูกเป็นไรปะคะ เป็นไรจ๊ะเอาอะไรคะเอาอะไรลูก
อ่ะ อะไรเอาไอติมเหรอคะเอาไอติมใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวอยู่กับป้าก่อนนะอยู่กับป้าก่อนเดี๋ยวพี่
อ๋อ มา บ้าเหรอป้าอะไรหรอ
อยู่กับป้าก่อนเดี๋ยวพี่ไอติม
บ้าจริงๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวจอดด้วยนะ
อ๋อไม่เป็นไรนะจ๊ะ กลัวไหม คุณแม่เหรอคะ ค่ะอุ้ย
โอ้
ขอบคุณมากเลยนะคะมาหาแม่มาลูกโอ้หนูกลัวเหรอจ๊ะรบกวนพี่เขาแย่แล้วเนี่ยไม่เป็นไรกี่ขวบแล้วคะเนี่ย4
ย
ขวบแล้วค่ะ
มาแล้วจ้า
อ่านะคะ
ดูสิวันนี้สวยไหมดูสิ
ได้ไอติมแล้วนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
นะคะ โอ้ขวัญไม่ขวัญมาขวัญไม่ขวัญมา
คนเก่งนะไม่เป็นรอยแล้วนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ดูนิดนึงนะคะอันตรายรถเยอะ
ค่ะนั้นขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะ สงสัยคงอยากกินไอติมอ๋อแท่งใหม่เหรอจ๊ะ
เหมือนเดิม แท่งใหม่แท่งใหม่
นี่แล้วคุณเป็นอะไรเมื่อกี้ยืนอยู่ตั้งนานนะเวเรียกให้ข้ามก็ไม่ข้ามอ่ะ
ผมส่งแค่นี้นะ ก็เพราะผมต้องรีบกลับไปเตรียมของที่บ้านพรุ่งนี้ออกแต่เช้าเลย
ค่ะ แล้วอย่าลืมอะไรอีกนะ
ไม่ล่ะไม่ลืม แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะตั้งใจลืมอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะได้มีคนไปส่งให้ถึงโรงเรียนไงครับ
ค่ะ ขับรถดีๆนะ
เดี๋ยวเว ครับ ผมรักคุณมาก แต่งงานกับผมเถอะครับ
I never thought I'd miss you half as much
ถุง อย่าลืมถุง
ค่ะ
It must be love, love, love. It must be love.
เป็นไรวะ
เปล่า
ความจริงอ่ะยังไม่หายดีไม่อย่าฝืนสังขารตัวเองนะเว้ย ยอมรับความจริงหน่อยดิวะ
พูดถึงใคร
เปล่ากูแค่เปรยๆของกูอ่ะ ใครร้อนตัวรับก็รับไปดิวะ หรือถือว่าพ่อใหญ่เหรอเป็นนักบินหรือไง
เจ็ดเว้ย คุณพัชชามานั่งรออยู่ที่ฝูงอ่ะ
เจ็บ
คุณรู้ไหมถ้าใครมาเห็นเขาผมจะซวยอะฮะคุณรู้ไหม
ก็ดีสิให้มันรู้ว่าทั้งกองบินเลยอะ
คุณจะบ้าเหรอ มานี่
โอ๊ย เจ็บนะ
พัด นี่คุณมีเหตุผลหน่อยนะ ผมบอกให้คุณรอก่อนเสาร์อาทิตย์เราค่อยคุยกัน ผมพูดนี่คุณไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม หรือยังไง แล้วผมโทรไปหาคุณเนี่ย คุณไปไหน ทำไมไม่รับสาย พัด นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะฮะคุณบอกผมที่มันเกิดอะไรขึ้น
มันตกเลือดนะคะ
แล้วลูกเราเป็นยังไงบ้าง
หมอบอกว่า เด็กเสียแล้วค่ะ ต้องเอาเด็กออก พัดก็เลยมาบอกคุณก่อนนะคะ เจดคะ พัดขอโทษนะคะ พัดรู้ว่าคุณกำลังสอบอะพัดไม่อยากให้คุณกังวลค่ะ
พัด คุณรู้ไหมคุณทำอะไรลงไปอ่ะ คุณทำอะไรลงไปพัด
เจดคะ เจด เจดคะ เจดรอพัดด้วยเจด เจดคะ เจด เจดรอพัดด้วย เจด
ขออนุญาตครับคุณเข้าไม่ได้นะครับเป็นเขตของห้ามห้ามเข้าครับห้ามเข้าครับเข้าไม่ได้ครับเขตของห้ามนะครับห้ามเด็ดขาดห้ามเด็ดขาดเลยครับ
เจด เจด เจดรอพัดด้วย
ห้ามเข้าครับเข้าไม่ได้ครับ
ทำไมครับ มีอะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมครับคุณพัด
อยากพบเจดอะค่ะ
ที่นี่เป็นเขตของห้ามครับเดี๋ยวผมไปตามเจดให้ดีกว่าครับ ดูแลเธอด้วย
ครับผมครับครับ
เจด